สวัสดีค่ะ มื้อนี้ของเราก็จะมีน้ำพริกปลาร้านะคะเพื่อนๆ น้ำพริกปลาร้าเนี่ยนะคะ เป็นสูตรที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ แต่ค่อนข้างจะเผ็ดพอสมควรนะคะ เราจะทานกับอะไรเอ่ย ก็จะมีปลาดุกย่างนะคะ เพื่อนๆ มีปลาดุกย่างด้วยเลยนะคะ ปลาดุกย่างของเราก็อันน่าทานมากเลยนะคะ ย่างต้องย่างแบบแห้งๆนะคะ ย่างแบบแห้งๆนะคะ มีเวลาเราก็ซื้อมาย่างเองได้นะคะ การย่างก็ไม่ได้ยากอะไรเพื่อนๆ ก็แค่เรามาหมัก หมักให้เรียบร้อยก่อนแล้วแช่ตู้เย็นไว้สักหนึ่งคืนเนาะ เช้ามาเราก็ก่อไฟนะคะ ก่อไฟ อ่า แล้วก็มาย่างเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีเตานะคะ ไม่มีเตา อ่า หรือขี้เกียจจะก่อนะคะ เตาถ่านเราก็สามารถที่จะย่าง อ่า กับหม้ออบลมร้อนได้นะคะ แต่ของหมิวนี่คือย่างแบบง่ายๆนะคะ เข้าเตาอบนะคะ เข้าเตาอบอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเตาอบมันก็จะมีโหมดของการย่างด้วยนะคะ กิวเขาเรียกกิวนะคะ อ่า น้ำพริกของเราน่าทานไหมเอ่ยนะคะ เช้านี้เราก็จะนำเสนอนะคะ ของเราก็คือน้ำพริกปลาร้านะคะ ทานคู่กับนะคะ มีอะไรบ้างก็จะมีปลาดุกย่างนะคะ ปลาดุกย่างแล้วก็ตามด้วยไข่ต้มนะคะ มีไข่ต้มด้วยนะคะ แล้วก็มีผักนิดๆหน่อยๆนะคะ มาจากไร่ของเราเองเลยนะคะ ก็จะมีมะเขือนะคะ ก็จะมีมะเขือยาวด้วยนะคะ วันนี้เรากินกันง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะคะ มีอะไรเราก็กินไปนะคะ อ่านะ ก็เช้านี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ กับข้าวแค่นี้จริงๆนะคะ อ่า แล้วก็ยังมีมะเขือแบบนี้ด้วยนะคะ เขาเรียกมะเขืออะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่ทางบ้านก็เรียกมะเขือตอแหลกันนะ นี่เลยนะคะ น่าทานมากเลย เมื่อเช้าก็ไปเด็ดมาเนาะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เอ่อ เช้านี้เราก็กินกันง่ายๆ ก็จะมีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเลยนะคะ ที่สำคัญคือนะคะ อ่า เรากินแบบไม่ต้องคิดเยอะนะคะ มีอะไรกินเราก็กินเข้าไปนะ อ่า โอเค เมื่อวานนี้เราก็ได้กับข้าวมาพอสมควรนะคะ เพียงแต่เช้านี้เราก็กินง่ายๆไปก่อนนะคะ สายๆเราจะทำอะไรก็ทำเลยนะคะ โอเคนะคะ ไข่ต้ม ไข่ต้มเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยนะคะ มาทานด้วยกันเลยนะคะ โอเคเนาะ ไม่ต้องคิดเยอะเช้าๆ มีอะไรเราก็กินไปนะคะ นี่เลยนะคะ เมนูหลักๆที่บ้านชอบทานนะคะ น้ำพริกนะคะ ชอบทานน้ำพริก แล้วก็จะมีปลานะคะ เป็นอาหารมื้อหลักของวันไหนไม่มีปลาสังเกตได้เลยนะคะ ไม่มีอะ <laughs> มีทุกวันนะคะ มีทุกวันเลยนะคะ โอเค